สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ ประธานาธิบดีสาธารณรัฐคิวบาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา วันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงให้การต้อนรับนายราอูล คาสโตร ประธานาธิบดีสาธารณรัฐคิวบา ณ นครรัฐวาติกัน โดยการเข้าเฝ้าครั้งนี้เป็นการเข้าเฝ้าส่วนพระองค์ที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ใช้เวลาประมาณ 50 นาที ซึ่งนายราอูลได้กล่าวขอบพระทัยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสสำหรับบทบาทสำคัญในการเป็นคนกลาง พัฒนาความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐคิวบากับสหรัฐอเมริกา ในการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนายราอูลยอมรับว่าเขาชื่นชมสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเป็นอย่างมากและอ่านบทเทศน์รวมถึงพระดำรัสสอนของพระองค์ทุกวันไม่เคยขาดเพราะคำสอนของพระองค์ออกมาจากใจและเข้าสัมผัสจิตใจเขา เขาประทับใจในพระปรีชาญาณและความคิดที่ทันสมัย ของพระองค์
The Cuban leader came to the Vatican to discuss plans for the papal trip,
นับเป็นเรื่องที่น่า ประทับใจมากที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ ในวันนี้
but also to thank Pope Francis for the active role he played.
ปัจจุบันนาย ราอูลคาสโตรมิได้นับถือศาสนาใดแม้ตัวเขาและพี่ชายคือฟิเดลคาสโตรจะได้รับศีลล้างบาปเป็นคาทอลิกมาตั้งแต่เกิดและเข้าเรียนในโรงเรียนของคณะเยสุอิตก็ตามแต่หากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังคงรักษาแนวทางปฏิบัติของพระองค์เช่นนี้ต่อไปเขาก็จะกลับมาสวดภาวนาและกลับมา หาพระศาสนจักรคาทอลิกอีก
All the Pope's speeches,
ครั้งหนึ่ง
came away impressed.
และในช่วงที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะเสด็จเยือน
Pope Francis is scheduled to visit Cuba in September, immediately before traveling to the United States.
คิวบาในเดือน กันยาย นนี้ เขาก็ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะไป
Castro said he would attend all the Pope's masses in
ร่วมทุกมิสซาที่พระองค์ถวายซึ่งนั่นจะทำให้เขามีความสุข
through his letter writing and by hosting a secret meeting at the Vatican with U.S.
มาก
representatives last fall.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ